ต้องขอแสดงความยินดีกับ
กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
แชมป์ประเทศไทยในรุ่นนี้ด้วยนะครับ
ไทยเนี่ยมา
กลับเข้ามาสู่รายการแข่งขันนะครับในรุ่นต่อไปนะครับเป็นรุ่น
คุณนัทคนเบื้องหลังวันนี้วันเกิดของน้องนภัสจาตูมนะคะก็ Happy Birthday น้องด้วยนะคะขอให้น้องประสบความสำเร็จในชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมีความสุขมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับตอนนี้เกมการแข่งขันกลับเข้ามาสู่ในรุ่น MX แปดสิบห้าบวกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับอายุไม่เกินสิบห้าปี หมายเลขห้าสิบเอ็ดครับธีรเมธแซ่อึ้งครับ Honda ตำรวจบินเจดา เจ พี Motor Works ช่างหานโมดิฟายนายกกบทีมครับจันทบุรี หมายเลขเก้าสิบสามครับเตโชดมมีแสงครับน้องไตตันครับ เค ที เอ็ม มีแสงคอนสตรักชั่นมอเตอร์แรกไทยแลนด์มอเตอร์สเตชันตลาดใหม่หม้อน้ำหมู่บ้านโฮมเพลทช่างเวกเมืองสิงห์นครสวรรค์ หมายเลขเก้าสิบห้าครับ ชนลนันท์บัวบานศรีครับน้องกายซูซูกิชัยนาท หมายเลขเก้าหนึ่งหนึ่งครับน้องนภัสชมประเสริฐครับอังเปาคาวาซากิสมุทรปราการ เอาละครับเกมการแข่งขันในรุ่นนี้นะครับต้องจับตาดูให้ดีนะครับ เก้าสิบสามเตโชดมมีแสงครับ คะแนนนำอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าแต้มนะครับแล้วก็ยังมีธีรเมธแซ่อึ้งครับ นี่ครับตำรวจบินครับ วันนี้เป็นวันเกิดของเขาด้วยครับธีรเมธแซ่อึ้งนะครับ เขาจะฉลองวันเกิดโดยจะเข้าที่เท่าไหร่หรือจะเป็นที่หนึ่ง ต้องติดตามกันให้ดีๆครับ จับตาดูหมายเลขห้าสิบเอ็ดครับ น้องวิวครับ ตอนนี้ป้ายสามสิบวินาทีชูขึ้นแล้วครับ ป้ายสิบห้าวินาทีครับ จับตาดูหมายเลขห้าสิบเอ็ดครับและหมายเลขเก้าสิบสามครับ เอาละครับออกสตาร์ทมาแล้วครับหมายเลขเก้าสิบสามเป็นไปตามคาดครับตอนนี้ขึ้นมานำครับแล้วตามด้วยหมายเลขเก้าสิบห้าครับ ตามด้วยหมายเลขเก้าสิบห้าน้องกายครับแล้วก็มีห้าสิบเอ็ดครับ ธีรเมธแซ่อึ้งหรือว่าน้องวิวครับตอนนี้อยู่อันดับสามแล้วก็ แทงขึ้นมาครับตอนนี้หมายเลขห้าสิบเอ็ดขึ้นมาอยู่อันดับสองครับ เอาละครับตอนนี้ที่หนึ่งยังเป็นหมายเลขเก้าสิบสามครับ กล้องจับอยู่ที่หมายเลขเก้าสิบสามเตโชดมมีแสงครับ และน้องวิวครับหมายเลขห้าสิบเอ็ดตามมาและยังมีน้องกายครับ หมายเลขเก้าสิบห้าครับ ตามมาติดๆครับ
แล้วโดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับ หนึ่งเดียวในสนามนะครับน้องเปาเปาของผมนะครับ
นี่ครับ
หนึ่งเดียวนะครับเป็นหญิงกล้านะครับ
นี่
ที่อาจหาญเข้ามาสู้ในรุ่นนี้ด้วย
เอาละครับกล้องจับมาอยู่ที่หมายเลขเก้าสิบห้าครับน้องกายครับ ชนลนันท์บัวบานศรีครับน้องกาย สนามนี้จะขึ้นหมายเลขห้าสิบเอ็ดน้องวิวได้หรือเปล่าครับ ต้องติดตามกันดู
นี่ครับ ครับผมนี่แหละครับหมายเลข เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับน้องเปาลำดับสุดท้าย หญิงคนเดียวในรุ่นนี้นะครับ
ครับและกล้องก็จับมาอยู่ที่หมายเลขห้าสิบเอ็ดเช่นเคยครับ วันนี้เป็นวันเกิดด้วยครับของน้องวิวครับ แล้วเขามีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะฝึกซ้อมเพื่อจะมาปะทะกับหมายเลขเก้าสิบสามในวันนี้เลย
นี่แหละครับเป็นที่น่าจับตามองนะครับเพราะว่า ปีหน้านะครับ
ปีหน้าเต็มตัวแน่นอนครับสำหรับหมายเลขห้าสิบเอ็ดครับเขาฉายแววออกมาแล้วครับ
รวมถึงรวมถึงหมายเลข เก้าสิบสามของเราเนี่ยครับจะขึ้นไปขี่ในรุ่นจูเนียร์ด้วย
เก้าสิบ นี่ครับต้อง ต้องแปลกใหม่เลยเพราะเราเห็นน้องไททันเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเล็กๆมานะครับตอนนี้เขาเริ่มโตขึ้นไปแล้วก็ขยับไปแข่งในรุ่นที่โตมากขึ้นเราอยากจะเห็นเขาขับขี่ในรุ่นที่ใหญ่มากขึ้น
สรีระได้เปรียบนัก ผู้ต่อสู้ด้วยนะครับจะเป็นสรีระที่สูงยาวเข่าดีนะครับสูงยาวเข่าดีมากๆ
สูงยาวเขาดีพอๆกับนิโมจิรัตน์วรรณรักษ์ครับ
ใช่ครับใกล้เคียงกันทีเดียวนะครับสำหรับหุ่น อันนี้ก็ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วจะได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับจะเป็นการ control รถได้ง่ายกว่าแข่งตัวเล็กนะครับ
ใช่ครับตอนนี้
มีรถล้มนะครับมีรถล้มด้วยนะครับ
โอ้โห
เบอร์อะไรเอ่ย
เบอร์
เบอร์อะไรครับ
เบอร์เก้าสิบห้าหรือเปล่าครับ สีเหลืองครับ
เก้าห้ารถล้มไปแล้วน้องกาย
เก้าสิบห้านะครับนี่ฮะชนลนันท์บัวบานศรีครับ
น้องกายเป็นไงบ้างลูก
น้องกายนะครับกล้องจับมาอยู่ที่หมายเลขเก้าสิบสามครับที่ยังเป็นผู้นำอยู่ครับ
อ่าไปต่อได้แล้วครับอ้าวแต่ตอนนี้นะครับ ตกเป็นอันดับสุดท้ายแล้วครับน้องกายนะครับตอนนี้
ต้องบอกว่าคะแนนนำของเขาเนี่ยคะแนนนำโด่งไปเลยครับสำหรับ น้อง ไททัน
ไททันนี่ก็ได้การสนับสนุนจากคุณพ่อนะครับคุณพ่อเนี่ยแบบเต็มที่มากๆนะครับกับลูกกับนักแข่งคนนี้นะครับ
แล้วก็ชื่อทีมเขาก็ยาวด้วยครับมีแสงกรสักชั่นโมโตแลก ไทยแลนด์ครับโมโตสเตชัน
ใช่ครับ แล้ว
ตลาดใหม่หม้อน้ำหมู่บ้านโฮมเพจ
น้องแต่
ช่างเวกเมืองสิงห์
กับน้องไททันคนนี้นะครับได้การดูแลจากอาจารย์เกิงนะครับจากพี่เกิงนะครับ ดูแลอย่างเป็นอย่างดีนะครับ มีการตั้ง ตารางฟิตซ้อมการซ้อม
เอาละครับต้องจับตาดูครับกล้องมาดูที่นี่ครับน้องน้องเปาครับเก้าหนึ่งหนึ่งครับ อืม แซงหมายเลขเก้าสิบห้าขึ้นมาได้แล้วเก้าสิบห้าเอาคืนครับ
ครับผมก็แรงเสียดทานอาจจะสู้ผู้ชายไม่ได้นะครับ
ต้องบอกว่าหมายเลขเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับน้องณภัทรชมประเสริฐเนี่ยเป็นขวัญใจของทีมกรรมการเลยเพราะว่าทั้งสนามของสนามที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่ครับผม
น้องอ่างเปาได้โชว์สปิริตของนักแข่งหญิงนะครับ ไว้ที่สนาม การแข่งขันเมื่อครั้งก่อน
ใช่ครับตอนนี้ก็ขี่เหมือนซ้อมนะครับไปเรื่อยๆเอื่อยๆ
ลองไปลอง
แต่มีคุณภาพ
ลองไปวิ่งตามดูสิครับถ้าขี่เหมือนซ้อมอะ <laughs> เรา
ตามไม่ทันแน่นอนครับคุณนัท
ไม่ทันนะครับเราดูเหมือนจะช้านะครับ แต่ข้างในนะครับแต่ข้างในต้องบอกว่าพื้นไม่ได้เรียบนะครับ
ตอน
เกมการแข่งขันที่อยู่ข้างในนะครับนักแข่งเขาจะรู้ว่าพื้นข้างในเนี่ยมันมีทั้งบัมมีทั้งร่องเลยนะครับ
ใช่ครับนี่แหละครับที่เขาเรียกการแข่งขันว่าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าการแข่งขันรถวิบาก
นี่นะไม่ใช่ธรรมดาครับแต่ถ้าทางเรียบก็รู้กันเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ทางเรียบไอ้นี่คือทางวิบาก
ตอนนี้ตำแหน่งที่หนึ่งไล่นอกรอบแล้วนะครับตอนนี้
เอาละครับเก้าสิบสามเตโชดมมีแสงครับกำลังไล่นกรอบเก้าหนึ่งหนึ่งครับณภัทรชมประเสริฐครับน้องอ่างเปาครับ
ไล่นอกรอบแล้วนะครับนอกรอบไปแล้ว
ต้องบอกว่า เป็นนัดแห่งศักดิ์ศรีจริงๆครับในรุ่นนี้
ตำแหน่ง ตำแหน่งที่สองก็ตามมาห่างนะครับ
ตามมาห่างๆอย่างห่วงๆ
กับหมายเลขห้าสิบเอ็ดนะครับตามมาห่างๆแบบห่วงๆ
ใช่ครับและวันนี้เป็นวันเกิดของน้องวิวด้วยครับ
โอ้
ต้องบอกว่าเป็นวันเกิดของน้องวิวแล้วก็วันนี้เขาทำได้ดีครับ แล้วก็ขึ้นน็อกรอบขึ้นมาด้วย
ครับผม ก็
หมายเลขห้าสิบเอ็ดน็อกรอบณภัทรชมประเสริฐขึ้นมาแล้วครับ
น้องกาย
ต้องบอกว่าลีลาของน้องวิวนะครับ ค่อนข้างที่จะโชว์ฟอร์มได้อย่างดีเลยแล้วก็ใช้รถ Honda ด้วย เป็น ซี อาร์ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ
ตอนนี้นะครับหมายเลขเก้าสิบสามไล่น็อกรอบนะครับไล่น็อกรอบไปเรื่อยเก็บไปทีละคันทีละคัน เช่นเดียวกันกับหมายเลขห้าสิบเอ็ดนะครับตอนนี้ก็ไล่น็อกรอบตามมาแบบห่างๆนะครับ เก้าสิบสามนี่ทิ้งห่างเลยครับ
ก็ต้องบอกว่าคะแนนของผู้นำตอนนี้นะครับหมายเลขเก้าสิบสามเตโชดมมีแสงนะครับมีคะแนนนำที่ดำโด่งเลยครับ ไม่มีอะไรผิดพลาดสำหรับเขานะครับในการที่จะขึ้นไปเป็นแชมป์ ประจำปี
น่าจะได้หลายแชมป์ซะด้วยนะครับสำหรับหมายเลขเก้าสิบสามคนนี้นะครับ
ก็ต้องบอกว่าทั้งการทุ่มเททั้งครอบครัว และก็ผู้สนับสนุนทุกอย่างนะครับ ก็ ทำให้ เตโชดมมีแสงหรือน้องไททันนะครับประสบความสำเร็จนะครับ
โอ้ นี่ขนาดบาดเจ็บในการฝึกซ้อมด้วยนะครับข้อมือนะครับ ข้อมือไม่ค่อยดี
โอ้
หมายเลขห้าหนึ่งตอนนี้บวกแล้วครับ บวกแบบขี่แบบบวกบวกนะครับเป้าหมายคือหมายเลขเก้าสิบสามนะครับ ต้องมาดูกันว่าจะไล่ทันไหม
ก็ต้องบอกว่าเป็นการฉลองวันเกิดที่สุดยอดทีเดียวครับมาฉลองวันเกิดที่สนามที่นี่ฮะ อีหงมดแดง
ตอนนี้ ตำแหน่งก็พอน็อกรอบมาแล้วตำแหน่งก็มาเรียงตามอย่างเป็นลำดับนะครับหมายเลขเก้าสิบสามหมายเลขห้าสิบหนึ่งหมายเลข ห้า อ่า เก้าสิบห้านะครับแล้วก็หมายเลขเก้าหนึ่งหนึ่งสำหรับน้องเปาเปาปิดท้าย
แน่นอนครับสำหรับน้องเปาเปาและนี่ตาม
เธอเป็นนางฟ้าต้องเรียกว่าเธอเป็นนางฟ้าในฝูงซาตานหรือเปล่านะครับ
ไม่ไม่ใช่
มันเปรียบเปยได้จริงๆนะครับเพราะว่านักแข่งที่แข่งด้วยนั้นคือเป็น ผู้ชายทั้งสิ้นนะครับ แต่น้องเป็นผู้หญิงคนเดียวนะครับที่อาจหาลงมาสู้ด้วย
เอาละครับกล้องจับมาอยู่ที่หมายเลขห้าสิบเอ็ด
ตอนนี้เหลือสอง เหลือสองรอบสนามแล้วครับตอนนี้
เหลือสองรอบครับสำหรับ การที่ แชมป์ประเทศไทยครับในรุ่นนี้นะครับ จะประกาศอย่างเป็นทางการสำหรับน้องไททัน
ตอนนี้เหมือนเรียงลำดับมาแล้วครับตามที่พี่ประเสริฐได้ชูป้ายเลยครับตอนนี้คันปิดท้ายนั่นก็คือน้องเป่าของเรานะครับหมายเลขเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ
น้องเปาถึงแม้ว่าจะอยู่อันดับสี่นะครับแต่ว่าความรู้สึกของคนดูตอนนี้
ปิดท้าย โอ้โห
เหมือนเธอได้ที่หนึ่งครับ
โดยเฉพาะผมนี่เอาใจเชียร์เป็นพิเศษเลยนะครับ
ใช่ครับเชียร์ตั้งแต่รุ่น
อ่านี่คือ
lady แล้วครับผม
ใช่ครับนี่คือ
ผมเชียร์หมายเลขเจ็ดเจ็ดสี่คุณเชียร์หมายเลข เก้าหนึ่งหนึ่ง
นี่ บอกได้เลยว่าหวานใจผมจริงๆเธอเป็นนักสู้จริงๆนะครับ
คุณใช้คำว่าหวานใจไม่ได้นะครับ
หวานใจครับหวานใจเลยครับ โอ้โห เชียร์แบบออกกล้ายอมรับเลยแล้วครับว่าเชียร์แบบออกหน้าออกตาเพราะว่า
นี่ครับ
สัมผัสกับเธอนั้นโอ้โหเธอนี่แบบแก่งสู้ทุกรูปแบบสนามโคลนสนาม ฝุ่นเธอก็สู้
เอาละครับตอนนี้กล้องจับมาอยู่ที่หมายเลขเก้าสิบสามครับซึ่งเขากำลังที่จะเข้าเส้น ผ่านธงหมากรุกนะครับ
ยังครับตอนนี้ป้ายหนึ่งรอบ ป้ายหนึ่งรอบใช่ไหมพี่เสิร์ชอ่าหนึ่งรอบเข้ามาจะเหลืออีกหนึ่งรอบครับคุณนัทครับ
เอายังเหลืออีกหนึ่งรอบนะครับ
อ๋ออ้า
นี่ครับเห็นไหมฮะ
วจะเข้าเส้นแล้วครับผ่านป้ายหนึ่งรอบไปแล้ว
แม่ อ๋อ
น้องเปาจะเป็นคนผ่านหนึ่งรอบคนสุดท้ายนะครับ ส่วนหมายเลขเก้าสิบสามนะครับ จะเข้าธงหมากรุกแล้วนะครับมาแล้วนะครับ
มาแล้วครับต้องขอเสียงตบมือดังๆให้เขาเลยครับหมายเลขเก้าสิบสามครับน้องไททันเตโชดมมีแสง
โชว์ไปเลย สุดยอดนะครับตอนนี้นะครับ ตำแหน่งที่สองใครเอ่ย
ตำแหน่งที่สองหมายเลขห้าสิบเอ็ดครับธีระเมธแซ่อึ้งครับโอ้โห
ครับผมแล้ว เรากลับไปพบผู้อุปถัมภ์รายการสักครู่เดียวครับแล้วกลับมารับรางวัลและมาชมการแข่งขันในรุ่นเกรด เอ สักครู่เดียวครับ
เรานำท่านผู้ชมกลับเข้ามาสู่เวทีมอบรางวัลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรุ่นของ แปดสิบห้า ซีซี อายุไม่เกิน สิบห้า ปี เราได้รับเกียรติจากคุณชยานันท์พิกุลการเลิศ ผู้แทน ยางรถจักรยานยนต์ ไอ อาร์ ซี ให้เกียรติมอบรางวัลในรุ่นนี้ค่ะ
ครับตำแหน่งที่สี่ครับณภัทรชมประเสริฐครับน้องอังเปาครับคาวาซากิสมุทรปราการ ตำแหน่งที่สามครับหมายเลขเก้าสิบห้าครับชนลนันท์บัวบานศรีครับน้องกายครับซูซูกิชัยนาท ตำแหน่งที่สองครับและเป็นวันเกิดของเขาครับหมายเลขห้าสิบเอ็ดครับธีรเมธแซ่อึ้งครับน้องวิวครับฮอนด้าตำรวจบินครับ และ ต้องแสดงความยินดีครับกับหมายเลขเก้าสิบสามครับเตโชดมมีแสงครับน้องไตตันครับ
ควรถ่ายรูปหน่อยกันนะคะ ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณคุณชยานันท์พิคุณการเลิศให้เกียรติมอบรางวัลในรุ่นของ แปดสิบห้า ซีซี อายุไม่เกิน สิบห้า ปี รวมถึงขอแสดงความยินดีกับนักแข่งทุกท่านบนโพเดียม และยินดีกับน้องเตโชดมมีแสงที่ได้รับแชมป์ประจำปี โดยคะแนนรวม หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แต้ม คุณธงชัยวงศ์สวรรค์เรียนเชิญให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกับ ค่ะเรียนเชิญนะคะให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกับคุณชยานันท์และน้องนักแข่งเลยนะคะ
เป้